ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยและก็ขอบคุณอย่างแรง สำหรับเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก ธันวาคม เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยเจ้านี้ครับท่านผู้ชม เจ้านี้ก็เป็นแนวทางบนล่าง บนสองตัวล่างสองตัวหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ต่อไปครับใบนี้แนวทางสิบล่าง สี่หกนะท่านสี่หก อดีตที่แล้วเก้าหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่หก สองตัวแนวทางสิบล่างนะ ขอบคุณมากเลยสำหรับ ข้อมูลที่แบ่งปัน ไปต่อกัน เจ้านี้ใบนี้ ราตรี แบ่งปัน สองหนึ่งสองหนึ่ง แนวทางสองตัววิ่งสองหนึ่ง อดีตที่แล้วเก้าแปดเก้าแปด แนวทางใหม่นี้ครับ สองหนึ่งสองหนึ่ง ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน เจ้านี้ครับ เจ้านี้ก็แบ่งปันสามตัววิ่งบนหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดอดีตที่แล้วแปดเก้าศูนย์ ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้หน่วยบนอาเทพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ตัวเป็นแนวทาง ใบนี้โรจิเล็ก แนวทางบนสี่ตัวครับท่าน เจ้าโรจิเล็กท่านนี้ก็ มีหลายแนวทางนะท่าน ก็ขอบคุณมาก สี่ห้าเจ็ดแปด สี่ห้าเจ็ดแปด สี่ตัว ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสองตัวบน สิบหน่วยจับคู่ หนึ่งศูนย์ สามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง หนึ่งห้าสามห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า ก็ไล่ไปเก็บหน้าจอครับท่านนะหลายชุดไปต่อกันเจ้านี้ T W C แบ่งปันทาน ล่างดับแปดนะดับล่างแปดคู่ ห้าสามห้าหนึ่ง สามหนึ่งสามสาม ห้าสามห้าหนึ่ง สามหนึ่งสามสาม ใบนี้ครับ เจ้านี้ก็แบ่งปันตัวเดียวนะหกตัวเดียว และก็คู่หกสองหกสอง หกสอง ยังไง ก็ขอขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยบน ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง สามตัวอดีตที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งก็พัน เก้าพัน พันเก้านะศูนย์ก็พันหลักร้อย แนวทางใหม่นี้ก็ศูนย์หนึ่งสอง ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางล่าง แนวทางล่างห้าตัวครับท่าน แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ อดีตที่แล้วหลุดนะ อดีตที่แล้วหกเจ็ดแปดศูนย์สองหลุด เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เป็นเก้าศูนย์สองสี่ห้าตัว เจ้านี้สุวรรณ แบ่งปันแนวทางคู่ คัดนะท่านคัดเหลือเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ก็เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะก็เหลือเก้าชุด จากสิบห้าชุดไปต่อกันใบนี้ สามตัวตรง เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดสามตัวนะท่าน หลายชุดนะท่านเก็บหน้าจอ เก็บหน้าจอครับนะ เจ็ดสองศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดห้าสองเจ็ดสามสี่เจ็ดแปดสอง เจ็ดสามแปดเจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าห้า นะท่านเก็บหน้าจอไปต่อกันเจ้านี้ เทวดาสุดหล่อแบ่งปันในท่านคู่ตดโบนนะคู่ตดโบน ก็แบ่งปันคู่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าเก้าขอบคุณมากไปต่อกันเลยเจ้านี้ เจ้านี้ เค สิบสาม เค สิบสาม แนวทางหน่วยล่าง แนวทางหน่วยล่างแบ่งปัน เจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่ห้าหกนะท่าน เจ็ดตัว อดีตที่เราก็ผ่านนะสามห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองขอบคุณมากไปต่อใบนี้ ใบนี้จับไม่ชนจับคู่นะท่านหกเก้าหนึ่งแล้วก็แปดสองสี่แนวทางล่าง ไม่ชนจับคู่ครับท่านหกสอง หกแปดเก้าสองเก้าแปดหนึ่งสองหนึ่งแปด หกสองหกแปดเก้าสองเก้าแปดหนึ่งสองหนึ่งแปด ใบนี้ครับชาวโรจน์นะแบ่งปันคู่สอง ตัวครับท่าน บนล่างกลับตัวนะท่านสี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม สี่หนึ่งสี่สองสี่สามห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกคู่นะท่านหกคู่ ก็ขอบคุณทุกแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางวิ่งบนนะท่านนะ สามตัว หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดอดีตที่แล้วศูนย์หนึ่งสองพันศูนย์ หลักร้อย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดสามตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมาก สำหรับข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจจริงๆ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะท่านนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจกำลังเจอให้เอ็กมินด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็เจอกันคลิปต่อไปครับท่าน